สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับคุณครูแต้วอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูแต้วจะมาสอนเด็กๆ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเด็กๆ 1. ความปลอดภัยจากการเล่น 2. ความปลอดภัยจากท้องถนน 3. ความปลอดภัยจากการใช้ไฟฟ้าค่ะเด็กๆ 4. ความปลอดภัยในการใช้ยาและยาเสพติดค่ะเด็กๆ และ 5. ความปลอดภัยการใช้ของมีคมนะคะเด็กๆ ความปลอดภัยในการเล่นค่ะ เช่น การเล่นชิงช้า เด็กๆ ไม่ควรยืนบนชิงช้า เด็กๆ ต้องนั่งชิงช้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยแกว่งนะคะเด็กๆ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และ 2. การเล่นสไลเดอร์เหมือนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆ ต้องขึ้นลงทีละคนนะคะ ห้ามแย่งเพื่อนหรือว่าแกล้งเพื่อนนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอันตราย เด็กๆ ต้องรู้จักการรอคอยนะคะ ความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะคะเด็กๆ ไฟฟ้าทุกชนิดเด็กๆ เล่นได้ไหมคะ เด็กๆ เล่นไม่ได้นะ เพราะว่าจะเกิดอะไรคะ เกิดไฟฟ้าช็อต อันตรายต่อชีวิตได้นะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆ อยากทำอะไร เด็กๆ ต้องบอกผู้ปกครองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ นั่นเองค่ะ ความปลอดภัยในการใช้ของมีคมนะคะ ของมีคมทุกชนิดอันตรายต่อเด็กมากๆ เลยค่ะเด็กๆ เช่น กรรไกร คัตเตอร์ มีด ตะปู เด็กๆ ไม่ควรนำไปเล่นเองนะคะ หรือว่าใช้เอง เพราะว่ามันอันตรายมากๆ เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลเวลาเด็กๆ ใช้งานนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะเด็กๆ ความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะเด็กๆ ยานะคะจะมี 2 ประเภทก็คือ ยารักษาภายในและยารักษาภายนอกค่ะเด็กๆ เด็กๆ จ๋า เวลาเด็กๆ ไม่สบายนะคะ เด็กๆ ควรไปพบคุณหมอ เด็กๆ หายาทานเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ไม่รู้สาเหตุว่าเราเป็นอะไร ทางที่ดีเราต้องควรไปพบคุณหมอค่ะ เพื่อให้คุณหมอจัดยาให้เรามาทานนะคะเด็กๆ ความปลอดภัยบนท้องถนน เด็กๆ จ๋า เวลาเด็กๆ ข้ามถนน เด็กๆ ต้องข้ามทางม้าลายนะคะ และดูสัญญาณไฟ